สวัสดีครับผมเอกครับวันนี้ผมพามาดูนะครับที่ดินครับของเรานะครับก็พิกัดอยู่ที่คลอง10หนองเสือนะครับแปลงนี้ครับข้อดีครับคือติดถนนเลียบคลอง10หนองเสือเลยนะครับท่านใดที่สนใจนะครับพื้นที่ดินที่ติดคลองแบบนี้นะครับบอกไว้เลยว่าหายากจริงๆขอท้าได้เลยนะครับตั้งแต่รังสิตนครนายกยาวไปจนถึงสุดคลองระพีพัฒน์เนี่ยที่ดินขนาด1ไร่เหมาะสำหรับสร้างบ้านเนี่ยโอ้หายากจริงๆครับยิ่งเป็นพื้นที่ที่ดินติดคลองเนี่ยยากยิ่งกว่าครับแต่ว่าแปลงนี้เรามีนะครับพื้นที่ขนาด349ตารางวาข้อดีของแปลงนี้ครับอยู่ไม่ไกลนะครับขับจากนี่ไปจนถึงถนนรังสิตนครนายกเพียงแค่7กิโล ห่างจากนี่ไปจนถึงตัวเมืองของ อำเภอหนองเสือก็แค่1กิโลแค่นั้นเองนะครับขับรถไปนิดเดียวก็ถึงท่านจะไปตลาดไปโรงพยาบาลธนาคาร หรือแม้แต่ศูนย์ราชการนะครับก็อยู่ไม่ไกลนี่เองตรงหนองเสือเรานี่เองนะครับ ก็เป็นที่อยู่ในเขตของเทศบาลหนองเสือเลยก็ว่าได้แปลงนี้ครับ จุดหาจุดสังเกตง่ายๆนะครับก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับการไฟฟ้าหนองเสือถ้าท่านขับเข้ามาแล้วเจอการไฟฟ้าหนองเสือที่ดินแปลงนี้อยู่ฝั่งตรงข้ามครับ ผมจะพามาดูด้านในนะครับตอนนี้ก็เราให้แมคโครเนี่ยปรับเคลียร์ที่ดินให้จนสวยงามแล้วนะครับเห็นไหมครับ ปรับถมดินไปบางส่วนแล้วก็นั่นแหละครับ ต้นไม้ใหญ่เราเก็บเอาไว้ทุกต้นเลยนะครับ ก็ต้องบอกกันเลยว่านี่คือบรรยากาศของที่ดินจริงๆเลยนะครับเห็นไหมครับก็ปรับเคลียร์เสร็จแล้วก็ลุงก็กำลังทำความสะอาดอยู่นะครับของเรื่องของถนนด้านหลังผมตรงนี้ก็จะเป็นคลอง10หนองเสือนะครับเห็นไหมครับนี่เป็นบรรยากาศของถนนเลียบคลอง ก็เป็นถนนแปลงนี้ก็ต้องบอกกันเลยว่าข้อดีอย่างหนึ่งเป็นถนนเลียบคลองครับที่อยู่ฝั่งทางด้านนี้1รถไม่พลุกพล่านนะครับรถเล็กส่วนใหญ่จะเป็นรถเล็กที่ขับไปขับมาเป็นมอไซค์นะครับแต่ถ้าเกิดว่าอีกฝั่งหนึ่งนะจะเป็นถนนหลัก ซึ่งเป็นถนนหลักข้อดีก็คือสามารถค้าขายได้ครับแต่ข้อเสียก็คือรถวิ่งเร็วนะครับแล้วก็ ใช้ความเร็วสูงครับก็อาจจะมีเสียงรบกวนอยู่บ้างครับแต่ถนนเส้นนี้เนี่ยเหมาะสำหรับสร้างบ้านและทำเป็นจุดขายได้หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นจุดเช็คอินก็ได้ครับเพราะด้านหลังในบรรยากาศดีมากแล้วก็มีวิวของต้นไม้เยอะครับท่านใดที่ชอบพื้นที่บ้านติดคลองบ้านริมคลองเนี่ยก็ต้องบอกกันเลยว่าคลอง10หนองเสือเนี่ย มีน้ำอยู่ตลอดทั้งปีนะครับแล้วก็ต้องบอกกันเลยว่าข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับตอนปี54นะครับที่หนองเสือเนี่ยน้ำไม่ท่วมนะครับท่านใดที่อยากจะสร้างบ้านสร้าง ไว้สำหรับให้ครอบครัวนะครับที่แปลงนี้ถือว่าเป็นชัยภูมิที่ดีครับเพราะว่าน้ำไม่ท่วมขนาดตอนปี54ท่วมกันทั้งหมดนะครับหนองเสือไม่ท่วมครับ ก็ที่ดินแปลงนี้อยู่ถนนเลียบคลอง ก็จะบรรยากาศดีครับอย่างน้อยเนี่ยด้านหน้าเนี่ยสบายใจได้ว่าไม่มีอะไรมารบกวนสายตาแน่นอนก็คือมองไปเนี่ยก็จะเห็นวิวของคลองนะครับผมพามาดูด้านในนะครับนี่ก็เป็นในส่วนของพื้นที่ดินครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูด้านหลังนะครับเพื่อจะได้ให้ดูว่า มีอะไรบ้างนะครับ อีกหน่อยหนึ่งนะครับก็คือพื้นที่เนี่ย349ตารางวา3งานกว่าๆเนี่ยครับด้านหน้าเนี่ยกว้างนะครับด้านหน้า ผม ด้านหน้านะครับก็กว้างทั้งหมดครับ 17.5 เมตรนะครับก็จากเสาไฟฟ้าต้นนี้เลยนะครับ นี่เป็นพื้นที่ดินทั้งหมดนะครับมาจนถึงตรงนี้ครับ ถึงตรงต้นมะขามนี้นะครับก็คือว่าขอบเขตนะครับ 17.5 เมตรที่ดินก็จะยาวไปจนถึงด้านหลังนะครับ ที่ดินยาวไปจนถึงด้านหลังครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูด้านในครับเดี๋ยวพาดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นถนนเลียบคลอง ถนนติดคลองฝั่งนู้นก็จะมีรถวิ่งผ่านไปผ่านมานะครับถนนเส้นนี้ก็ออกหนองแคสระบุรีอยุธยาวังน้อยได้หมดเลยนะครับ ก็เป็นถนนใหญ่ที่มีรถเข้าออกสะดวกได้หลายทาง ครับผมพาเข้าไปดูด้านในนะครับนี่ก็เป็นที่ดินที่เราปรับถมไปแล้วนะครับ ครับ พาเข้ามาดูครับเห็นไหมครับก็สวยงามเลยครับนี่ฮะพอปรับถมเสร็จแล้วเนี่ยถนน ที่ดินแปลงนี้เนี่ยถือว่า ทำให้ได้บรรยากาศ สบายครับเห็นไหมครับนี่ต้นไม้ใหญ่ก็มีนะครับต้นไม้นี่เป็นต้นว่าครับอายุประมาณสักเกือบ20 ปีแล้วนะครับเป็นต้นใหญ่ ซึ่งเราก็เก็บเอาไว้นะครับแต่อนาคตถ้าเกิดว่าถ้าใช้ไว้สำหรับทำร่มก็ได้ครับแต่ถ้าจะเอาออกก็ได้ฮะตัวส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของสระน้ำครับสมัยก่อนเนี่ยเจ้าของที่เดิมเนี่ยก็ทำเป็นสระน้ำล้อมรอบตัวบ้านเลยนะครับก็ไว้สำหรับเลี้ยงปลา ล้อมรอบตัวบ้านเลยครับสำหรับเลี้ยงปลา ก็ ที่ดินตรงนี้ครับก็เราก็ปรับถมไว้ให้แล้วนะครับนี่เข้ามาด้านนี้ครับ ก็เข้าไปด้านในนะครับเห็นไหมครับ ผมพามาดูครับนี่เลยครับก็เป็นที่ดินด้านนี้นะครับ ก็จะมีศาล ครับเราก็จะเข้าไปดูด้านในนี่ครับที่ดินตรงนี้ครับ ครับก็นี่เป็นที่ดินด้านในนะครับเห็นไหมครับก็สังเกตจะมีต้นไม้เยอะแปลงนี้ค่อนข้างจะร่มรื่นนะครับธรรมชาติเกือบ 90% เลยนะครับที่เรายังเก็บไว้อยู่นะครับ เป็นต้นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงาได้แล้ววิวบรรยากาศด้านหลังก็ดีมากนะครับหลังจากตรงนี้นะครับก็จะเป็น ในส่วนของทุ่งนาครับในช่วงที่หน้านาเนี่ยตรงนี้ก็จะสวยงามมาก ท่านใดที่มีไอเดียดีอยากจะทำร้านอาหารที่มองเห็นทุ่งนาได้ยามเช้ายามเย็นนะครับเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ของหนองเสือเลยก็ได้ที่แปลงนี้ถือว่าสามารถทำได้ด้านหน้าเป็นร้านค้าด้านในเข้ามาก็จะเป็นจุดขายให้ได้ครับก็จะทำเป็นสวนเป็นทางเดิน ไว้สำหรับทำร้านอาหารได้ร้านกาแฟได้นะครับนี่เป็นบรรยากาศรอบๆตรงนี้เป็นต้นหญ้าเอาต้นหว้านะครับต้นหว้าที่เอ็นเอียงไปแล้วแล้วก็ สามารถปรับแต่งได้ทำให้สวยได้นะครับตรงนี้ฮะตัดแต่งกิ่งหน่อยก็จะสวยงามมากตรงนี้เป็นพื้นที่ของสระน้ำนะครับอาจจะต้องลอกต้องอะไรหน่อยก็สามารถทำได้ก็จะสวยงามครับที่ดินด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ ครับ ยาวไปจนสุดด้านหลังนู่นเลยนะครับที่เราเห็นด้านหลังนั้นก็จะเป็นทุ่งนาแล้วนะครับเห็นไหมครับทางด้านนู้นครับ หลังจากนี้จะเป็นทุ่งนา ครับก็ที่ดินด้วยความกว้าง 17.5 เมตรลึก 80 เมตรเนี่ยก็สามารถเหมาะสร้างบ้านได้อย่างดีเลยนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับนี่คือบรรยากาศรอบๆอันนี้คือจากท้ายแปลงไปนะครับนี่คือจากด้านท้ายแปลงไปก็จะมีส่วนพื้นดินด้านซ้ายเป็นสระน้ำนะครับมีต้นไม้ใหญ่แล้วก็เป็นที่ดินด้านหน้าที่ปรับถมไว้แล้วฝั่งตรงต้นมะพร้าวตรงนั้นก็จะเป็นถนนเลียบคลองแล้วครับพี่เป็นเลียบคลอง10ก็บรรยากาศดีครับสบายตาไม่ต้องมี บ้านฝั่งตรงข้ามให้เกะกะกวนใจเลยเป็นพื้นที่ของคลอง ทำไว้สำหรับนั่งเล่นเป็นที่พักผ่อนก็สามารถทำได้นะครับตรงนั้นท่านใดที่ชอบตกปลาในช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยพลาดไม่ได้เลยจริงๆก็เป็นที่ดินแปลงสวยอีกแปลงหนึ่งนะครับท่านใดที่สนใจเนี่ย ต้องรีบโทรหาเอกได้เลยนะครับเพราะมีแปลงเดียวจริงๆและแปลงแบบนี้หายากมากๆครับ ก็บอกกันเลยนะครับว่าสามารถโทรเข้ามาได้เลย 088-145-1155 จะเป็นเงินสดหรือจะเป็นเงินผ่อนก็ได้ครับยินดีรับทุกเงื่อนไขเลยนะครับยินดีรับทุกข้อเสนอท่านใดที่สนใจเนี่ยสามารถรีบโทรมาเลยนะครับ ย้ำนะครับ สดก็ได้ผ่อนก็ได้นะครับรีบโทรมาด่วนเลยครับเป็นที่ดินผืนเดียวผืนสุดท้ายที่ติดเลียบคลอง10จากนี่นะครับไปจนถึงคลองระพีพัฒน์เนี่ยที่ดินแบบนี้หาไม่มีแล้วจริงๆนะครับผืนนี้ที่เราได้มาเนี่ยเราก็ได้มาด้วยความบังเอิญครับแต่ว่าด้วยความบังเอิญของความสวยงามเนี่ยก็ต้องบอกกันเลยว่า อยากจะหาเจ้าของตัวจริงที่ อยากจะทำบ้านและมีบ้านติดคลองแบบนี้ครับโทรมาหาเอกนะครับ 088-145-155 โทรมาหาเอกได้เลยนะครับ 088-145-1155 โทรมาได้เลยนะครับสวัสดีครับ